สวัสดีค่ะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ วันนี้หนูจะมาบอกรักพ่อค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุรชนานามวงศ์ชื่อเล่นชื่อจิ๊บจิ๊บ หนูขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวนิบาถงยา ชื่อเล่นโยนิ หนูรักพ่อมากๆนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหมิงแคร์ชนิกาเลียง หนูชื่อน้อง หนูชื่อน้องชนิก้าค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกรักพ่อนะคะ หนู หนูขอบคุณที่พ่อดูแลหนูมาตั้งแต่เกิด หนูขอบคุณ หนูขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนู
รักพ่อนะ
I love father วอไอป้าป่าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อครับ ผมรักพ่อครับ I love my father บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ พวกเราจะมาบอกรักพ่อกันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนานาภาสอนเชี่ยนมั่น ชื่อเล่นชื่อเคสอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้หนูจะขอบอกรักพ่อนะคะ ป๊าคะ หนูรักป๊ามากที่สุดเลยนะคะ หนูขอให้ป๊าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ รักป๊าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮารุกะคีริวค่ะ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้หนูอยากจะมาบอกว่า หนูรักพ่อมากที่สุดเลยนะคะ หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศน์ชชาไทยน้อย ชื่อเล่นชื่อวาวา
ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้หนูจะมาบอกรักพ่อนะคะ หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณคุณพ่อที่คอยมาอยู่กับหนูจนถึงวันนี้ หนูรักพ่อที่สุดค่ะ ขอบพ่อคือฮีโร่ของหนูค่ะขอบ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อนะครับ I love father 我爱爸爸 For it's Father Day. Goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาบอกรักพ่อ หนูรักพ่อนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อพ่อ I love my father. Bye bye.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาบอกรักพ่อกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคุณชาปิ่นเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใส อยู่โรงเรียนศึกษาปีที่สี่ค่ะ หนูรักพ่อมากๆเลยนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาภาพัฒน์จารุพงษ์ชื่อเล่นชื่อเบลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนูรักพ่อนะคะ ขอให้พ่ออยู่กับหนูไปนานๆ
หนูชื่อเด็กหญิงชื่อเล่นชื่อไม้ค่ะอยู่ประถมศึกษาปีที่สี่ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมรักพ่อนะครับ I love father. 我爱爸爸。
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกรักพ่อนะคะ
หนูรักพ่อมากๆเลยนะคะ พ่อเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของหนูเลยค่ะ
หนูรักพ่อนะคะ หนูรักพ่อมากๆเลยค่ะ พ่อเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจของหนู ขอบคุณค่ะ หนูขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะคะ อยู่กับหนูไปนานๆ หนูขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Hello 你好 วันนี้จะมาบอกรักพ่อนะครับ ขอบคุณที่เสียสละ เวลาเพื่อเลี้ยงดูผมครับ
ผมรัก
ผมรักพ่อนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวินศรีสำริดครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อครับ ขอบคุณพ่อครับที่คอยดูแลผมไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ผมรักพ่อมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยศพัฒน์ทองอ่อนครับ ชื่อเล่นชื่อออก้า I love you daddy Make me happy when I am sad พ่อเป็นฮีโร่ของผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชระสงสัย วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อครับ ผมรักพ่อมากที่สุดในโลก พ่อเป็นฮีโร่ของผม ทำงานเหน็ดเหนื่อยให้เพื่อให้ผมเรียนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายตินภัทรแจ้งสว่างชื่อเล่นชื่อต้นฝุ่นครับ ผมชื่อเด็กชายกวินศรีสำริดชื่อเล่นชื่อตะวันครับ วันนี้ผมจะมาบอกรักพ่อครับ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้อยู่กับผมไปนานๆนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผม
จะมาบอกรักพ่อกันนะครับ ผมรักพ่อนะครับ ผม
I I love my father
เดี๋ยวนะแด้ไปจากไหนหน้าสอง